ฮัลโหล baby คะ baby คะเดี๋ยวกลับแล้วค่ะ ค่ะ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  baby คิดถึง baby นะเป็นกำลังใจให้นะ
ที่รัก ได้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 ที่รักที่รักที่รักอยากกินอะไรไหม ฮะ เดี๋ยวมาซื้อไปฝากนะ โอเคบ๊ายบาย โคตรเหมือนไอ้สัส
ขึ้นยังขึ้นยัง
เหมือนอีกอันนี้ก็เหมือน
ไอ้พร้อมยังอ่ะ อันนี้ถึงมาสักพักละ สายยังไงสายตรงไหนอ่ะ พร้อมยังเนี่ยกล้องยังไม่พร้อมเลยเห็นไหมแล้วจะมาบอกว่าคนอื่นสายได้ยังไง
กูไม่เคยสายไง มาเป็นไงวะขอคิดก่อน
ไม่เคยสายไง
ลงจากรถเลยเชี่ยพี่ รถแม่งติดโคตร รถแม่งโคตรติดเลย ผมออกมาตั้งแต่3 โมงแม่งถึงนี่5 โมง รถแม่งติดจริงโอ้โหโทษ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  โทษแม่งมาพร้อมพร้อมพร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลย